สวัสดีครับ รายการสุดสัปดาห์กับ วี โอ เอ มาพบกับท่านผู้ติดตามเช่นเคยนะครับ วันนี้เราสี่คนนะครับ มีผมรัฐพลอ่อนสนิท
ผมนพรัตน์ชัยเฉลิมมงคล
ดิฉันนิธิกาญจน์ กำลังวรรณ
และดิฉันวสมนอุจจรินทร์ค่ะ
ร่วมกันดำเนินรายการนะครับ เสาร์ที่ สิบห้า พฤษภาคมนะครับ แล้วก็หวยจะออกสัปดาห์หน้านะครับ ที่จะถึงนี้คุณนิติการมีเรื่องราวเกี่ยวกับลอตโต้ด้วยวันนี้ แต่ว่าเราจะเริ่มต้นด้วยข่าวรอบโลกหลายข่าวนะครับ เรื่องเอ่อความขัดแย้งระหว่างอิสราเอล แล้วก็กลุ่มฮามาสในปาเลสไตน์นะ เรื่องราวของการยึดทรัพย์นักเคลื่อนไหวที่ฮ่องกงนะ แล้วก็คนไทยคนหนึ่งนะ จะได้มีโอกาสพบกับประธานาธิบดีไบเดนนะ เรามีรายงานเรื่องนี้รอติดตามกันนะครับ และเรื่องของคนอเมริกันกับความไม่รู้หรือว่าไม่ทราบนะว่าเพื่อนร่วมชาติคนดังที่มีเชื้อสายเอเชียนั้นมีใครบ้างนะ โดนถามแล้วก็อึ้งไปเหมือนกันนะครับ จำนวนมากเลยทีเดียว สำหรับแฟนๆแบรนด์มูจิของญี่ปุ่นนะครับ เรามี ตัวแทนสายมินิมอลลิสต์วันนี้มาเล่าเรื่องราวของการใช้ฝ้ายจากซินเจียงนะครับ แล้วก็ท้ายรายการอย่างที่บอกครับ เรื่องของคนอเมริกันที่ถูกลอตโต้ตกลงได้เงินไปมากน้อยแค่ไหนรอติดตามนะครับ เอาละครับ เริ่มต้นข่าวแรกเลยอยากจะพูดถึงความรุนแรงที่ บริเวณตะวันออกกลางนะระหว่างอิสราเอลแล้วก็ปาเลสไตน์นะครับ ระดับความรุนแรงแล้วก็การปะทะกันระหว่างสองฝ่ายนั้นทวีความรุนแรงมากขึ้นนะครับ โดยกองทัพอิสราเอลนั้นได้ส่ง ทหารราบนะครับเข้าไปโจมตีกองกำลังติดอาวุธในปาเลสไตน์เป็นวันที่ห้าติดต่อกันแล้วนะครับ แล้วก็เกิดความกังวลจากหลายฝ่ายรวมทั้ง ยู เอ็น นะครับ บอกว่าความขัดแย้งนี้เนี่ยอาจจะยกระดับกลายเป็นสงครามเต็มรูปแบบในไม่ช้านะ ถ้าไม่มีความพยายามที่จะแตะเบรกกันนะครับรายงานข่าวระบุนะครับว่าการยิงถล่มใส่กันระหว่างอิสราเอลแล้วก็กลุ่มฮามาสในปาเลสไตน์ยังคงดำเนินอยู่ในพื้นที่ฉนวนกาซานะครับ โฆษกของกองทัพอิสราเอลบอกนะครับว่าอิสราเอลนั้นได้ส่งเครื่องบินรบ หนึ่งร้อยหกสิบ ลำนะครับ แล้วก็ทหารราบอีก สาม กองพลรวมทั้งรถถังจำนวนหนึ่งเนี่ยเข้าไปโจมตีกลุ่มฮามาสที่ยิงจรวดเข้ามาในฝ่ายตนอย่างต่อเนื่องนะก่อนหน้านี้นะครับกองกำลังป้องกันตนเองของอิสราเอลได้ทวีตข้อความที่ระบุว่ากำลังของทหารตนนั้นกำลังจะทำการโจมตีฉนวนกาซาอยู่ในเวลานี้ นั่นก็ส่งสัญญาณว่าจะมีการบุกเข้า พื้นที่กาซาแต่ปรากฏว่าตอนหลังนะมาแจ้งให้ทราบว่าเป็นความผิดพลาดนะบอกว่าเป็นการยิงปืนใหญ่เข้าไปถล่มกลุ่มดังกล่าวนะครับ โดยเปิดเผยนะครับว่าเป้าหมายการโจมตีของอิสราเอลนั้นใส่ที่ฉนวนกาซาเป็นที่ระบบอุโมงค์นะฮะบริเวณดังกล่าว แล้วก็ สำนักข่าวรอยเตอร์นะครับรายงานว่ายังไม่เห็นว่ามีทหารราบของอิสราเอลเข้าไปในพื้นที่นะครับแต่ว่ามีการยิงถล่มด้วยปืนใหญ่แล้วก็การโจมตีทางอากาศนะครับทั้งนี้อิสราเอลได้เรียกกองกำลังสำรองเกือบหมื่นคนนะครับ เก้าพัน เข้าบริเวณพื้นที่ตามแนวชายแดนแล้วก็เจ้าหน้าที่การแพทย์ของกาซาบอกว่าการโจมตีครั้งล่าสุดเนี่ยมีผู้เสียชีวิตเพิ่มอีก สิบสาม รายนะทางตอนเหนือของกาซาในวันศุกร์ นั่นก็เป็นเรื่องราวนะฮะที่เกี่ยวข้องกับอิสราเอลแล้วก็ปาเลสไตน์ อยากจะมาที่ภูมิภาคเอเชียกันนะครับคุณนิติการ ผมว่าผมจำคิวถูกนะคุณนิติการจะพูดถึงเรื่องของการยึดทรัพย์ใช่ไหม นัก activist ที่ฮ่องก่ง
ใช ใช่ค่ะ ก็เป็นการเคลื่อนไหวของฝั่งทางการฮ่องกงนะคะ สั่ง ยึดทรัพย์สินของเศรษฐีวงการสื่อจิมมี่ไลนะคะ ซึ่งรวมถึงหุ้นบริษัท Next Digital ของเขาด้วย ซึ่งนี่ถือว่าเป็นครั้งแรกนะคะ ที่ทางการฮ่องกงนั้นมีบทลงโทษที่ออกมา และส่งผลกระทบต่อบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ของฮ่องกง ภายใต้กฎหมายความมั่นคงฉบับใหม่นะคะ อันนี้เป็นรายงานของรอยเตอร์ที่อ้างอิงแถลงการของทางการฮ่องกง ซึ่งออกมาในจังหวะที่ตลาดหุ้นปิดพอดิบพอดีในวันศุกร์ตามเวลาท้องถิ่นนะคะ ระบุว่านอกจากหุ้นของบริษัท Next Digital ของ Jimmy Lai แล้วเนี่ย ทางการฮ่องกงยังสั่งอายัดบัญชีธนาคารของ สาม บริษัทที่เจ้าพ่อสื่อรายนี้เป็นเจ้าของด้วยนะคะ ทีนี้ทาง ซี อี โอ ของบริษัท Next Digital ก็ออกมาแถลงการทันทีเลยว่าการยึดทรัพย์สินของนายไลนั้นไม่มีผลกระทบกับการดำเนินกิจการของบริษัทแต่อย่างใด แล้วก็ยืนยันว่าพนักงานทุกคนยังคงเดินหน้าปฏิบัติหน้าที่ในการนำเสนอข่าวต่อไปนะคะทั้งนี้บริษัท Next Digital ของ Jimmy Lai เป็นผู้จัดพิมพ์ Apple Daily หนังสือพิมพ์แท็บลอยแนวคิดหนุนประชาธิปไตยที่ทรงอิทธิพลในฮ่องกงนะคะ แล้วก็เป็นที่จับตาของทางการจีนรวมถึงฮ่องกงมาโดยตลอดเลย รวมถึงทางเจ้าหน้าที่ระดับสูงของฮ่องกงเองเนี่ยเคยออกโรงเตือนนะคะ เรื่องการนำเสนอข่าวของหนังสือพิมพ์นี้ แล้วก็จะผลักดันกฎหมายต้านข่าวปลอมขึ้นมาในฮ่องกงด้วย ซึ่งกลายเป็นว่าถูกกระแสวิจารณ์นะคะว่าทางการฮ่องกงเนี่ยพยายามจะปราบปรามสื่อควบคุมสื่อภายในประเทศมากกว่าการที่จะมาต้านข้อมูลเท็จซะมากกว่า ทีนี้ก็เกิดคำถามตามต่อไปว่า เอ๊ะ มูลค่าทรัพย์สินที่ทางการฮ่องกงยึดไปจากจิมมี่ไลเนี่ย มันเป็นเท่าไหร่กันแน่นะคะ ซึ่งยังไม่มีการเปิดเผยมูลค่าออกมา แต่ว่าเขามีข้อมูลการยื่นจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ฮ่องกงอะนะคะ ระบุว่าจิมมี่ไลนั้นถือหุ้นรายใหญ่ของ Next Digital ในสัดส่วน เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ น่ะนะคะ คิดเป็นมูลค่า สามร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์ฮ่องกง อ้างอิงจากราคาหุ้นที่ปิดการซื้อขายเมื่อวันศุกร์ตามเวลาท้องถิ่นค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณนิติการครับจาก ฮ่องกงนะฮะไปกันต่อที่สิงคโปร์คุณนภรัตน์ เรื่องโคโรนาไวรัสในสิงคโปร์เนี่ยมีความคืบหน้าอย่างไรบ้างครับ
ครับสถานการณ์ในสิงคโปร์ในสายตาของรัฐบาลสิงคโปร์คือรุนแรงขึ้นมากจนประกาศ จะดำเนินมาตรการล็อกดาวน์รอบใหม่มีผลตั้งแต่วันที่ สิบหก พฤษภาคมนี้เป็นเวลา สี่ สัปดาห์นะครับเนื่องจากว่ามีการระบาดเพิ่มขึ้นและมีการระบาดจากกลุ่มที่ไม่สามารถตรวจสอบได้ว่ามาจากตรงไหนตามจุดต่างๆไม่สามารถเชื่อมโยงกันได้ภายใต้มาตรการที่จะมีผลในไม่กี่วันข้างหน้านี้ทางรายงานข่าวบอกว่าบลูมเบิร์กนะครับรายงานบอกว่าก็จะมีการสั่งไม่ให้ประชาชนรับประทานอาหารในร้านอาหารแล้วก็ทางภัตตาคารก็ต้องมีหน้าที่ขายแบบ take away หรือว่าส่งเท่านั้นแล้วก็มีการจำกัดการที่ถ้าเราจะไปเยี่ยมใครที่บ้านใครไม่ว่าจะเป็นสมาชิกครอบครัวหรือเปล่าไม่ให้เกินสองคนต่อครั้งจากปัจจุบันให้ให้ไม่เกินไม่เกินห้าคนนะครับแล้วก็เรื่องการทำงานจากที่บ้านเขาบอกว่ามันจะเป็นนโยบายอัตโนมัติที่ทุกคนทำตามไปเลยทางอันนี้เป็นรายละเอียดของกระทรวงสาธารณสุขสิงคโปร์ที่ออกมาในวันศุกร์นะครับนอกจากนั้นประเด็นสำคัญก็คือนโยบายระหว่างประเทศที่สิงคโปร์ได้เจรจากับฮ่องกงไว้จะทำฟองอากาศการเดินทาง Travel Bubble ซึ่งจริงๆแล้วควรจะมีการดำเนินการตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมนี้มีการตั้งข้อสังเกตว่าคงไม่ได้เริ่มแน่ต้องเลื่อนไประยะหนึ่งอย่างที่บอกนะครับว่าอัตราการเพิ่มของผู้ติดเชื้อสูงขึ้นในสิงคโปร์จนน่ากังวลแต่ถ้ามาดูตัวเลขแล้วอาจจะรู้สึกว่าไม่ได้เยอะเลยคือในวันศุกร์พบผู้ติดเชื้อ ยี่สิบสี่ คนเขาบอกประมาณครึ่งหนึ่งเนี่ยเป็นคลัสเตอร์ที่เกิดขึ้นจากบริเวณแถวสนามบินชางยีแต่ว่ามันมีตัวเลขที่เหลือเป็นตัวเลขของคนที่ ติดเชื้อแล้วกระจายตามจุดต่างๆทั่วสิงคโปร์ไม่รู้ว่าเชื่อมต่อกันได้อย่างไรเขาบอก คนไข้กลุ่มนี้เนี่ยในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีทั้งหมด สิบห้า คนสูงขึ้นจาก เจ็ด คนในสัปดาห์ก่อนทำให้ทางสาธารณสุขของสิงคโปร์ค่อนข้างจะกังวลอย่างมากและมีคนบอกว่าการที่เคยเป็นประเทศที่ได้ชื่อว่าเป็นเขาบอกว่าสวรรค์ปลอดโควิดอย่างสิงคโปร์ซึ่งมีไม่กี่ประเทศในโลกในปีที่แล้วที่ควบคุมสำเร็จตอนนี้สถานการณ์นี้ถือว่าเป็นความล้มเหลวในการดำเนินมาตรการต่างๆแล้วทางนายกรัฐมนตรีลีเซียลุงก็ โพสต์ข้อความใน Facebook นะครับ ยืนยันว่าเจ้าหน้าที่กำลังเร่งตรวจหาการติดเชื้อไปพร้อมๆกับมีการล้อมกรอบตีรั้วล้อมรั้วการกระจายของเชื้อโคโรนาไวรัสอย่างเต็มที่แล้วก็สิงคโปร์ก็มีการออกมาขอให้ประชาชนอย่าตื่นตระหนกไม่ต้องห่วงเรื่องอาหารหรือว่าสินค้าจำเป็นจะขาดตลาดแต่ปรากฏว่ามีภาพของประชาชนไปยืนเข้าคิวหน้าซูเปอร์มาร์เก็ตมากมายนะครับแล้วเขาบอกว่าในร้านคนที่เข้าไปได้ก็ ซื้อของทุกอย่างเต็มรถเข็นจนชั้นของว่างไปหมดเลยพนักงานต้องรีบเติมอย่างเต็มที่อันนี้ก็เป็นสถานการณ์ล่าสุดในสิงคโปร์ครับ
ครับเดี๋ยวคุณนพรัตน์จะพากลับมาเอเชียแต่ว่าอีกพิกัดหนึ่งนะครับตอนนี้มาที่ อเมริกากันบ้างนะครับมีคนไทยคนหนึ่งนะที่อยู่ในฉากประวัติศาสตร์บทใหญ่ของเอ่อคนคนไทยอยู่ในฉากประวัติศาสตร์บทใหญ่ของอเมริกาเลยทีเดียวเรื่องเกี่ยวกับ กฎหมายคนต่างด้าวนะครับนั่นก็คือคุณนิวนะครับคุณหมอนิวจิรายุทธลัทธิวงศกรนะครับก็เป็นผู้เรียกร้องนะฮะแล้วก็เดินเรื่องเอ่อเอาเรื่องรัฐบาลของทรัมป์ในเรื่องกฎหมายดังกล่าวถึงศาลสูงสหรัฐไปก่อนหน้านี้เป็นข่าวใหญ่มาแล้ววันศุกร์นี้ครับประธานาธิบดีโจไบเดนเนี่ย มีกำหนดพบคนต่างด้าวหกรายนะครับที่ตอนเด็กๆเนี่ยเข้าเมืองมาผิดกฎหมายกับครอบครัวหรือว่า Dreamer ที่ทำเนียบขาวในหกรายของ Dreamer นี้เนี่ยหนึ่งในนั้นก็คือคุณนิวคุณหมอนิวเนี่ย จะเข้าพบกับ ประธานาธิบดีโจไบเดนด้วยนะครับ โดย ประวัติของคุณหมอนิวเนี่ยสั้นๆก็คือว่าเข้ามาอเมริกาในช่วงต้มยำกุ้งนะกับคุณพ่อคุณแม่ ซึ่งหอบลูกมาสามคนมีคุณนิวแล้วก็มีอีกสองคนนะฮะที่เป็นพี่น้องกันก็เดินทางเข้ามาในแคลิฟอร์เนียนะฮะตอนนั้นคุณนิวอายุเก้าขวบนะแล้วก็อยู่ที่อเมริกามาเรียนมหาวิทยาลัยระดับ ท็อปเลยคือเข้ามหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดนะฮะเรียนสาขานโยบายสาธารณสุขแล้วก็เรียนแพทย์ที่มหาวิทยาลัย University of California ที่ซานฟรานซิสโกนะฮะ กลุ่มที่คุณนิวเข้าร่วมแล้วก็เรียกร้องประชาเรียกร้องเสรีภาพแล้วก็สิทธิในการอยู่ที่อเมริกาโดยรับความคุ้มครองเนี่ย คืออยู่ภายใต้โครงการที่เรียกว่าดาค่านะเป็นโครงการที่อดีตประธานาธิบดีโอบามาเนี่ยริเริ่มขึ้นเมื่อปี สองพันสิบสอง นะ ในในประวัติครับที่คนที่เป็น Dreamer และได้เข้าทำเนียบขาวเนี่ย ที่อย่างเปิดเผยนะมีแค่สองมีแค่สองครั้งเท่านั้นก็คือ เมื่อปี สองพันสิบห้า นะฮะ ตอนนั้นโอบามาเป็นประธานาธิบดีและโจไบเดนเป็นรองประธานาธิบดีแล้วก็มีครั้งนี้วันศุกร์เนี้ยที่ มีจะมี Dreamer เข้าพบประธานาธิบดีที่ทำเนียบขาวนะส่วนอีกห้าคนนะประวัติสั้นๆที่จะเข้าร่วมการพบกับโจไบเดนกับคุณหมอนิวเนี่ยก็มีชื่อมาเรียพราลีนะฮะเข้ามาอเมริกาตั้งแต่อายุห้าขวบแล้วก็มีอีกคนหนึ่งชื่อแอสตัวเทียนส์นะฮะเติบโตในนิวยอร์กมาจากเซเนกัลแล้วก็มีอีกสองคนที่มาจากเม็กซิโกนะส่วนอีกคนหนึ่งนั้นเอ่อเป็นลูกแรงงานต่างด้าวในรัฐแคลิฟอร์เนียชื่อเอ่อ เลดี้ แรงเกิลนะครับ เอาละจากเรื่องของ Dreamer นะครับจะมาพูดถึงเศรษฐกิจแล้วก็ภาคสังคมอเมริกันดีกว่าว่ามีสัญญาณที่เริ่มให้เห็นว่าฟื้นตัวสู่ความเป็นปกติมากขึ้นเนี่ยนะครับอย่างสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็รายงานข่าวอย่างน้อยสองข่าวแหละที่ผมคิดว่าเป็นสัญญาณพูดถึงการกลับมาสู่ความเป็นปกติก็คือการที่ไบเดนเนี่ย จัดแถลงข่าวที่ Rose Garden ในทำเนียบขาวนะครับบอกว่า ซี ดี ซี นั้นแนะนำแล้วล่ะว่าถ้าคุณฉีดวัคซีนครบโดสแล้วเนี่ยไม่จำเป็นต้องสวมหน้ากากนะแต่ว่าก็มีที่จำกัดบางที่ที่ ไปขึ้นรถลงเรืออะไรเหล่านี้ก็ยังแนะนำให้ใส่อยู่แต่ว่าถ้าเดินตามสวนสาธารณะแล้วเนี่ย ปลดล็อกเรื่องนี้แล้วแล้วก็มีข่าวหนึ่งก็คือเรื่องที่ เอฟ ดี เอ อนุมัติให้ฉีดวัคซีนของไฟเซอร์สำหรับเด็กอายุ สิบสองถึงสิบห้า ปีนะนั่นก็ทำให้ทุกคนมองไปสู่ว่าร้อยละเจ็ดสิบของประชากรอเมริกันเนี่ยจะได้วัคซีนหรือไม่นะฮะตามเป้าที่กำหนดไว้ก่อนวันที่สี่กรกฎาคมของประธานาธิบดีไบเดนนะสัญญาณอื่นๆจะบอกให้ฟังอย่างรวดเร็วนะครับก็คืออย่างภาคเอกชนเนี่ยตอนนี้ก็มีการจ้างงานแรงงานในระดับตำแหน่งแรกเข้าหรือว่า entry level มากมายนะตัวอย่างก็คือ Amazon เนี่ยบอกจะจ้าง เจ็ดหมื่นห้าพัน ตำแหน่งนะแล้วก็ค่าแรงไม่เลวทีเดียวคือ สิบเจ็ดดอลลาร์ต่อชั่วโมงนะแล้วก็บริษัท ฟาสต์ฟู้ด McDonald's เนี่ยมีมีแผนจะจ้างงาน หนึ่งหมื่น ตำแหน่งในเวลา สาม เดือนจากนี้ ส่วนเรื่องการเดินทางสัญจรครับ เที่ยวบินทั่วสหรัฐนะมีตัวเลขคนเดินทาง หนึ่งล้านเจ็ดแสน คนนะเมื่อวันอาทิตย์ช่วงวีคที่ผ่านมาถือว่าสูงสุดตั้งแต่เกิดการระบาดของโคโรนาไวรัสนะเอาละครับจะปิดท้ายช่วงข่าวรอบโลกก่อนที่จะเข้าช่วงสนทนาด้วยข่าว เรื่องเอ่อชีวิตดีของแมวนะที่สามารถทรงตัวอยู่ได้หลังจากตกตึกมาห้าชั้นแถมยังเดินต่อไปหาเจ้าของเองโดยไม่แคร์ไม่สนนะฮะคุณนิติการเป็นยังไงบ้างเรื่องนี้
เรื่องนี้นี่คือทางสำนักข่าว เอ พี เนี่ยเขาบอกว่าไม่รู้ตอนนี้น้องแมวตัวนี้จะเหลือ แปด ชีวิตจากทั้งหมด เก้า ชีวิตหรือเปล่านะคะ อันนี้เป็นเรื่องราวของน้องแมวสุดแข็งแกร่งแห่งนครชิคาโกนะคะ ก็เสี่ยงตายกระโดดลงมาจากหน้าต่างอาคารชั้นที่ห้าหนีไฟไหม้อาคารนะคะ อันนี้มีภาพมาจากเจ้าหน้าที่ดับเพลิงในนครชิคาโกนะคะ เขาก็บันทึกเหตุการณ์จากด้านนอกของอพาร์ตเมนต์ที่เกิดเพลิงไหม้ แล้วนักผจญเพลิงก็กำลังควบคุมสถานการณ์กันอยู่นะคะ จู่ๆก็มีแมวดำตัวนึงค่ะปรากฏตัวขึ้นมานะคะ ท่ามกลางกลุ่มควัน แล้วก็โผล่หน้าโผล่ตาเข้ามาเหมือนกะระยะอยู่สักพักหนึ่ง สักพักหนึ่งค่ะ เขาก็จัดท่าจัดทาง แล้วก็ถอยออกไปแล้วก็กระโดดพุ่งออกมาจาก เอ่อ กระจกหน้าต่างอาคารนะคะ แล้วก็ลงแตะพื้นหญ้าด้านหน้าอาคารและกระโดดขึ้นมาเล็กน้อยนะคะ ตามแรงกระแทก คือถ้าใครดูการแข่งขันยิมนาสติกเนี่ยก็อาจจะพอทราบกันได้ คือจังหวะที่มันลอยปุ๊บขึ้นมานะคะ
อืม
แล้วก็กระแทกแล้วก็มีการเบ้าขึ้นมาเล็กน้อย แต่หลังจากนั้นเขาก็ทรงตัวอยู่ได้ อันนี้ สิบ เต็ม สิบ เต็ม สิบ นะคะ เดินต่อได้เลย ไม่มีอาการบาดเจ็บเลยแม้แต่น้อยนะคะ ขณะที่ผู้เห็นเหตุการณ์ก็ตกตะลึงค่ะ ที่ได้เห็นลีลาของแมวแปดชีวิตแห่งนครชิคาโกแห่งนี้นะคะ โดยโฆษกของสำนักงานดับเพลิงชิคาโกบอกว่าแมวเขาตกใจเขาเลยไปหลบอยู่ใต้รถดับเพลิงสักครั้งสักพักหนึ่งทำให้รู้สึกดีขึ้นปุ๊บเขาก็ออกมา ปรากฏว่าตอนออกมาคือกลับไปที่จุดเกิดเหตุอีกครั้งหนึ่ง คิดว่าน่าจะไปตามหาเจ้าของอะนะคะ ก็ไม่ถามเจ้าหน้าทงเจ้าหน้าที่เลยนะคะ ไปตามหาต่อไม่รอแล้วนะคะ แล้วก็ยืนยันนะคะว่าเหตุการณ์นี้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ แต่ว่ายังสอบสวนกันอยู่ว่าต้นเพลิงเนี่ยมาจากที่ไหนกันแน่นะคะ ใครที่สงสัยว่าน้องแมวตัวนี้เนี่ยกระโดดลงมาแบบยิมนาสติกได้คะแนน สิบ เต็ม สิบ อย่างไรเนี่ยเรามีภาพคลิปเหตุการณ์นะคะในเว็บไซต์ VOA Thai ดอท คอม ค่ะ
อืมพอหอมปากหอมคอนะครับ เรื่องแมว วันนี้ให้คนรักสุนัขมาเล่าเรื่องแมวนะครับ แล้วคนรักแมวจะเล่าเรื่องอะไรครับ คุณวัสมนเห็นว่ามีเรื่องราวเกี่ยวกับคนอเมริกันใช่ไหมครับ แล้วก็คำถามต่อคนเหล่านี้ว่าคุณรู้จักคนเพื่อนร่วมชาติเชื้อสายเอเชียใครบ้างที่เป็นคนดัง ตกลงเป็นยังไงบ้างโพลสำรวจมา
ค่ะ คราวนี้ถามคุณรัฐพลก่อนว่าถ้าเกิดว่าพูดถึงคนเอเชียนอเมริกันที่มีชื่อเสียงเนี่ยคุณรัฐพลจะคิดถึงใครเป็นคนแรกคะ
คือผมอยู่ในกรุงวอชิงตันนะครับ ผมก็ต้องนึกถึงนักการเมืองอย่างเช่นแทมมี่ดักเวิร์ธนะฮะ
ค่ะ
หรือว่า
ค่ะ
คามาลาแฮร์ริสก็มีเชื้อสายอินเดียนะครับ
ใช่ค่ะ แต่ว่าในผลการสำรวจนี้นะคะ บอกว่า สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ของผู้ที่ตอบแบบสอบถามเนี่ย ที่ก็รวมเชื้อชาติอื่นๆนะคะ ที่ไม่ใช่เชื้อชาติเอเชียนอเมริกันค่ะ ก็มีทั้งคนขาวคนผิวดำ แล้วก็คนลาตินอเมริกันนะคะ ถึง สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยที่บอกว่าไม่ทราบค่ะ ว่าจะใส่ชื่อของใครดีถ้าพูดถึงคนดังที่เป็นคนเอเชียนอเมริกันค่ะ ซึ่งผลการสำรวจครั้งนี้นะคะ ก็จัดทำโดยองค์กรไม่แสวงหาผลกำไรค่ะ ชื่อว่า Leading Asian Americans to Un- to Unite for Change นะคะ ก็ผลสำรวจดังกล่าวนะคะ ก็สอบถามชาวอเมริกันทั่วประเทศค่ะ สองพันเจ็ดร้อยหกสิบหก คนเลย โดยเป็นการสำรวจความเห็นที่มีต่อคนเอเชียนอเมริกันนะคะ อย่างที่บอกไปแล้วว่า สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ บอกว่าไม่ทราบ ถ้าเกิดถามว่าคนเอเชียนอเมริกันที่คุณรู้จักเนี่ยเป็นใคร แล้วก็หลังจากนั้นคำตอบที่ได้มารองลงจากนั้นนะคะ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ซึ่งก็ต่างกันเยอะเนาะ สี่สิบสอง กับ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ บอกว่าคิดถึงเฉินหลงค่ะ ซึ่งก็เป็นนักแสดง ศิลปะป้องกันตัวระดับตำนานเลยชาวฮ่องกงค่ะ อีก เก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ใกล้ๆกันค่ะ ก็เป็นบรูซลีค่ะ เป็นนักศิลปะป้องกันตัวชาวจีนอเมริกันที่เป็นตำนานอีกท่านหนึ่งนะคะ ในเรื่องนี้นะคะ คุณนอร์แมนเฉินค่ะ ผู้ร่วมก่อตั้งแล้วก็ประธานบริหารขององค์กรที่จัดทำผลสำรวจในครั้งนี้นะคะ ระบุว่าผลสำรวจค่ะ แสดงให้เห็นว่าถึงแม้ว่าชาวเอเชียอเมริกันนะคะ จะมีพื้นที่หรือว่า visibility ตามพื้นที่สื่อมากขึ้นเนี่ย แต่ว่าคนอเมริกันกลับไม่กลับไม่รู้ถึงการมีตัวตนของคนเอเชียอเมริกันมากเท่าไหร่ค่ะ แล้วก็เรื่องนี้นะคะ ยังเกี่ยวข้องกับเหตุเรียกว่าอาชญากรรมจากความเกลียดชังที่มีต่อชาวเอเชียที่เพิ่มขึ้นในช่วงปีที่ผ่านมาด้วยค่ะ ทั้งนี้นะคะ
อืม
อีกเรื่องนึงที่น่าสนใจของผลการสำรวจนี้ค่ะ ก็คือว่าผลการสำรวจนี้เนี่ยจัดทำขึ้นเป็นเวลาเกือบสองสัปดาห์หลังจากที่เกิดเหตุกราดยิงสปาค่ะ ที่นครแอตแลนตาที่รัฐจอร์เจียนะคะ ที่ถ้าหลายท่านจำกันได้ค่ะ เหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิต แปด คน แล้วก็ หก ใน แปด คนนี้ค่ะ เป็นหญิงเชื้อสายเอเชียค่ะ แล้วก็ผลการสำรวจนะคะ ยังพบด้วยว่าชาวอเมริกันผิวขาวกว่า หนึ่งในสามนะคะ แล้วก็ผู้สนับสนุนพรรครีพับลิกันเกือบครึ่งนึง แล้วก็ผู้สนับสนุนพรรคเดโมแครต ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยบอกว่าเขาไม่ทราบค่ะว่าความรุนแรงต่อชาวเอเชียเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นนะคะ ผลการสำรวจยังระบุด้วยค่ะว่าชาวเอเชียนอเมริกันไม่ถึงหนึ่งในสี่ค่ะรู้สึกว่าพวกเขาได้รับความเคารพแล้วก็ได้รับการนับถือในสหรัฐค่ะแล้วก็ชาวอเมริกันนะคะก็ผลการสำรวจนี้ค่ะยังระบุด้วยว่าชาวอเมริกันเนี่ยมักรับทราบข้อมูลเกี่ยวกับคนเอเชียนอเมริกันนะคะผ่านทางสื่ออย่างเช่นภาพยนตร์โทรทัศน์แล้วก็เพลงมากกว่าที่จะรู้จักชาวอเมริกันเชื้อสายเอเชียผ่านทางการเป็นเพื่อนหรือเป็นเพื่อนร่วมงานที่แท้จริงค่ะสำหรับเบื้องหลังการจัดทำแบบสำรวจครั้งนี้นะคะทางองค์กรค่ะก็ได้ปรึกษากับนักวิทยาศาสตร์ข้อมูลชาวเอเชียนอเมริกันนะคะหนึ่งในนั้นค่ะก็ชื่อว่าคุณพอล วาตานาเบ้ค่ะเป็นหนึ่งในทีมผู้จัดทำแบบสำรวจแล้วก็เป็นผู้อำนวยการสถาบันเอเชียนศึกษาของมหาวิทยาลัยแมสซาชูเซตส์วิทยาเขตบอสตันนะคะคุณพอล วาตานาเบ้ค่ะได้บอกเล่ากับสำนักข่าว เอ็น บี ซี ค่ะบอกว่าแบบสอบถามนี้เนี่ยก็มีต้นแบบมาจากแบบสอบถามที่เกี่ยวกับเชื้อชาติแล้วก็ศาสนาอื่นที่มีมาก่อนหน้านี้นะคะด้วยหนึ่งในต้นแบบที่เป็นต้นแบบของแบบสำรวจในครั้งนี้เนี่ยก็เป็นแบบสอบถามที่สอบถามถึงประสบการณ์ของชาวยิวอเมริกันต่อความรู้สึกต่อต้านชาวยิวหรือว่า
อืม
anti-Semitism ค่ะนอกจากนี้นะคะคำถามที่อยู่ในแบบประเมินเนี้ยค่ะยังออกแบบมาเพื่อดูว่าผู้ตอบแบบสอบถามเนี่ยจะมีความคิดในเชิงเหมารวมต่อชาวอเมริกันเชื้อสายเอเชียมากแค่ไหนนะคะผลสำรวจค่ะก็พบว่า ผู้ตอบแบบสอบถามหนึ่งในห้าค่ะบอกว่าชาวเอเชียนอเมริกันเนี่ยเขาน่าจะมีความจงรักภักดีต่อประเทศถิ่นกำเนิดของเขามากกว่าสหรัฐอเมริกาซึ่งความจริงแล้วเนี่ยคนกลุ่มนี้ค่ะเขาก็เกิดแล้วก็เติบโตที่สหรัฐอเมริกานะคะคุณวัตนาเบะค่ะบอกว่าคำตอบนี้ค่ะแสดงให้เห็นว่าชาวเอเชียนอเมริกันนะคะยังถูกมองว่าเป็นชาวต่างชาติค่ะซึ่งเป็นเรื่องที่เรียกได้ว่าเป็นความย้อนแย้งเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยชาวเอเชียระลอกแรกที่อพยพเข้ามาในฝั่งสหรัฐเนี่ยค่ะอพยพมาตั้งแต่เกือบสองร้อยปีที่แล้วค่ะ แล้วก็ผลสำรวจนะคะที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งเขาบอกว่าชาวอเมริกันเนี่ยจะรู้สึกสบายใจกับชาวเอเชียนมากกว่าถ้าเกิดว่าชาวเอเชียคนนั้นเนี่ยเป็นแพทย์เป็นเพื่อนหรือว่าเป็นเพื่อนร่วมงาน
ครับ
มากกว่าในฐานะที่เป็นหัวหน้าเป็นญาติที่มาจากการสมรสหรือว่าภาษาอังกฤษเรียกว่า in-law ค่ะหรือว่าในฐานะประธานาธิบดีสหรัฐแสดงให้เห็นว่าชาวอเมริกันเนี่ยเรียกว่ามีความรู้สึกหรือว่าเป็น perception เนี่ยค่ะต่อชาวเอเชียเหมือนกับว่าที่เห็นผ่านสื่อนะว่าคนเอเชียต้องเป็นเพื่อนที่ดีเป็นหมอที่ดีแต่ถ้าเกิดว่ามีคนเอเชียที่อยู่ในระดับเป็นผู้นำอย่างเช่นระดับประธานาธิบดีเนี่ยก็จะรู้สึกไม่สบายใจเหมือนกับในฐานะที่เขารับรู้กันทางผ่านสื่อค่ะ
อืมครับโอ้โห
อืม
พวกเราฟังข้อมูลแล้วก็เลิกคิ้วนี่ไม่ใช่เน็ตค้างหรือเน็ตค้างอาจจะปน
<chuckles>
กันนะถ้าคนดูเราบน Facebook แต่ว่าเป็นเรื่องที่ทึ่งทึ่งจริงๆนะเอาล่ะ มีเรื่องต่อมาเนี่ยเกี่ยวกับข้อคุณนภัสไปร่ำไปเรียนถึงญี่ปุ่นมานะจะต้องถามให้เป็นตัวแทนฝ่ายมินิมอลลิสต์แล้วว่า
อ๋อ
ร้านมูจิเนี่ยที่เป็นร้านผลิตภัณฑ์ญี่ปุ่นเนี่ยปรากฏว่าใช้ฝ้ายจากพื้นที่ที่มีปัญหาเป็นยังไงบ้างครับเพราะว่าเหมือนกับสวนกระแสแบรนด์ตะวันตกรายอื่นนะ
ครับ ใช่ครับก็
ช่วย ครับครับ
เราก็รายงานข่าวหลายครั้งนะครับว่าแบรนด์แฟชั่นตะวันตกหลายยี่ห้อ เช่น Nike เอช แอนด์ เอ็ม ตอนนี้ตกเป็นเป้าถูกถูกรณรงค์ให้มีการบอยคอตคว่ำบาตรไม่ใช้ในจีน เพราะออกมาประกาศว่าตนจะไม่ใช้ฝ้ายจากซินเจียง หลังจากที่กระทรวงการต่างประเทศสหรัฐออกรายงานบอกว่ามีการละเมิดสิทธิมนุษยชน มีการบังคับใช้แรงงานในค่ายกักกันแรงงานในซินเจียงมากมาย แต่ว่าอย่างที่คุณรัฐพลบอกนะครับ มูจิแบรนด์มินิมอลลิสต์ขายทุกอย่างตั้งแต่ ของใช้ในบ้านในห้องครัวห้องนอนไปถึงเสื้อผ้าออกมาประกาศว่าเราสนใจจะใช้ฝ้ายของซินเจียงต่อไปโดยมีการแม้กระทั่งเว็บไซต์ของมูจิเขาบอกต้องเข้าไปดูนะครับจะมีการแปะป้ายว่าเป็นฝ้ายจากซินเจียงอย่างภาคภูมิใจประกบสินค้าที่ใช้ผ้าฝ้ายด้วยซึ่งกรณีนี้หลายคนก็มองว่าเอ่อเขาต้องการที่จะ จู่ๆรักกับจีนขึ้นมาแล้วเหรอในเมื่อประเทศอื่นเขาเขาพยายามดูเรื่องนี้ว่ามันเป็นประเด็นที่น่าจะให้ความสนใจมากกว่าแต่ว่าทางมูจิซึ่งออกประกาศมาตั้งแต่เมื่อเดือนที่แล้วบอกว่าได้มีการสั่งตรวจทานนะ โรงงานและ ไล่ฝ้ายจำนวน พื้นที่ประมาณเกือบห้าสิบตารางกิโลเมตรในซินเจียงแล้วไม่พบสิ่งปกติผิดปกติใดๆเลยหรือถ้าเจอปัญหาอะไรก็แก้ไขไปเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นเราจะใช้ฝ้ายของซินเจียงต่อไปกรณีนี้ก็ทำให้มีคนที่เป็นนักเคลื่อนไหวในญี่ปุ่นเองออกมา ประท้วงที่หน้าตึกของ มูจิในกรุงโตเกียวไปแล้วว่าควรจะหยุดใช้ฝ้ายได้แล้วจนกว่าจะมีการตรวจสอบได้เพราะมีคนตั้งคำถามว่าไอ้ที่ไปตรวจสอบเนี่ยไปตรวจสอบเรื่องอะไรกันแน่เพราะไม่มีเห็นรายงานมองว่าพูดอยู่ฝ่ายเดียวว่าตรวจสอบแล้วไม่มีปัญหาอะไรแต่สิ่งที่ทางมูจิมาบอกนอกจากจะใช้ฝ้ายบอกว่าเราใช้ฝ้ายที่เป็นแบบออร์แกนิกคือไร้ปลอดสารนะฮะมันเป็นการที่ช่วยส่งเสริมปรับปรุงยกระดับคุณภาพชีวิตของคนซินเจียงด้วยแล้วก็การทำทุกอย่างเนี่ยตามทำไปตามกฎหลักการของพิธีสารแรงงานระหว่างประเทศขององค์การแรงงานสากลและกฎบัตรต่างๆขององค์การสหประชาชาติหรือองค์การเพื่อความร่วมมือและการพัฒนาอย่าง โอ อี ซี ดี ด้วยกรณีนี้ก็ทำให้คนจีนออกมาชื่นชมมูจิผ่านทางเหวยโป๋ว่าเนี่ยแสดงว่าทางญี่ปุ่นเนี่ยและมูจิเนี่ยมีความสนใจในเรื่องบวกๆของของจีนบ้างก็ถือว่าเป็นบุญของเขาแต่ว่านักวิเคราะห์บอกว่าต้องเข้าใจหน่อยว่าการที่จะออกมาเผชิญหน้ากับจีนเนี่ยมันเป็นความเสี่ยงมากเพราะว่ามีรายงานบอกว่ารายงานรายได้ของมูจิเกินครึ่งหนึ่งที่มาจากต่างประเทศเนี่ยถ้าเกิด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่มาจากของต่างประเทศครึ่งหนึ่งเนี่ยมาจากจีนถ้ามีปัญหาก็คงจะสูญไปเยอะนอกจากนั้นการที่ไม่ใช้ฝ้ายจากมูจากซินเจียงเนี่ยถือเป็นฝ้ายคุณภาพดีอาจทำให้สินค้าของตนมีปัญหาชื่อเสียงเสียหายได้อันนี้ก็เป็นเรื่องที่มูจิจะขอยืนยันต่อไปจนกว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับก็สำหรับผู้ที่เป็นแฟนมูจิถ้าถ้า สนใจก็ลองไปดูได้นะครับ
ผมเห็นทัวร์ลงเหมือนกันนะ พอข่าวออกมาคนก็แบบวิพากษ์วิจารณ์มูจิอย่างกว้างขวางเลยนะ แต่มูจิก็รู้สึกว่าจะยังแข็งแกร่งในจุดยืนของตัวเองใช่ไหม
อืม ใช่
ก็ดูต่อไปครับว่าว่าเป็นยังไงบ้างเรื่องเอ่อ
อืม
social sanction อะไรเหล่านี้นะอ่ะส่งท้ายวันนี้เป็นเรื่องที่ผมไม่สันทัดเลยนะ
อืม
ต้องให้คุณนิติการเล่านะ
อืม
เรื่องราวเกี่ยวกับลอตโต้ครับ ไม่รู้ว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยจะเป็นมหากาพย์ที่ยาวนานอย่างเหตุการณ์ที่เมืองไทยหรือเปล่า แต่ว่ามันเริ่มต้นด้วยการ เอาใส่เครื่องตู้ซักผ้าใช่ไหมครับ
เรื่องนี้นี่ถือว่าเป็นฝันร้ายเป็นความเจ็บปวดเลยนะคะของคนมีดวงและโดยเฉพาะสัปดาห์นี้ก็อาจจะหลายคนบอกว่าคืนนี้ฉันฝันอะไรดีนะคะว่าจะออกมาเป็นเลขอะไรอันนี้เป็นเรื่องราวที่เราก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นนะคะแต่ว่ามันเป็น เกิดขึ้นมาแล้วนะคะเป็นเรื่องราวของหญิงแคลิฟอร์เนียเขาหวั่นว่าเขาจะชวดเงินลอตเตอรี่ท้องถิ่นนะคะที่เรียกว่า Super Lotto Plus มูลค่า ยี่สิบหก ล้านดอลลาร์เนี่ยประมาณ แปดร้อย ล้านบาทเขาไปเปิดเผยกับเจ้าหน้าที่กองสลากว่าใบสลากที่ถูกรางวัลเนี่ยถูกเครื่องซักผ้าปั่นซะจนไม่เหลือเค้าเดิมซะแล้วนะคะ เรื่องนี้ เอ พี เขานำมารายงานก็คือหลายคนเนี่ยเขาจับตากันว่าใครนะจะมาขึ้นเงินลอตเตอรี่ท้องถิ่น Super Lotto Plus ก้อนนี้ไปเพราะว่างวดมันออกตั้งแต่ สิบสี่ พฤศจิกายนเข้าไปแล้วและสัปดาห์นี้คือสัปดาห์สุดท้ายแล้วนะคะที่จะขึ้นเงิน ปรากฏว่าวันพฤหัสบดีก็ไม่มีใครมาขึ้นเงินค่ะหลายคนรู้อย่างเดียวก็คือว่าเขาไปซื้อลอตโต้กันที่ไหนผู้โชคดีคนนี้ปรากฏว่าเขาไปซื้อที่ร้านสะดวกซื้อ Arco เอ เอ็ม พี เอ็ม ในเมืองนอร์วอล์กชานครลอสแองเจลิสค่ะ ทีนี้พนักงานร้านสะดวกซื้อค่ะ เอสเปเรนซา เฮอร์นันเดส เขาให้สัมภาษณ์นะคะว่ามีผู้หญิงคนนึงเดินเข้ามาที่ร้านเมื่อวันพุธแหละแล้วก็ไปบอกกับพนักงานในร้านค้าว่าเธอเอาสลากที่ถูกรางวัลน่ะใส่ไว้ในกระเป๋ากางเกงแล้วกว่าจะรู้ตัวเนี่ยคือสลากใบนั้นเนี่ยเจอเครื่องซักผ้าปั่นซะจนไม่เหลือเค้าโครงเดิมไปซะแล้วนะคะเรื่องนี้ทางผู้จัดการร้านก็มาเสริมทัพเลยค่ะไปให้สัมภาษณ์กับ เค ที แอล เอ ที วี นะคะบอกว่ามีภาพกล้องวงจรปิดด้วยนะบอกว่ามีผู้หญิงคนนี้เข้าไปซื้อสลากใบนี้แหละแล้วเธอเนี่ยก็รู้จักกับพนักงานในร้านหลายคนซะด้วยอ่ะอันนี้มีมีครูหลายๆอันนะคะทางโฆษกกองสลากแคลิฟอร์เนียค่ะแคทตี้จอห์นสันก็เปิดเผยนะคะว่า ตอนนี้ทางร้านเนี่ยเร่งส่งภาพบันทึกจากกล้องวงจรปิดไปให้กับเจ้าหน้าที่กองสลากในแคลิฟอร์เนียแล้วก็กำลังสืบสวนสอบสวนในเรื่องนี้อยู่อย่างเต็มที่นะคะแล้วกองสลากก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมค่ะถ้าใครเนี่ยมั่นอกมั่นใจว่าตัวเองถูกรางวัลจะต้องไปยื่นขอรับเงินรางวัลตามระบบแต่ถ้าเกิดว่าสลากรางวัลหายไปเนี่ยต้องยืนยันหลักฐานชัดเจนนะคะว่าเป็นเจ้าของสลากนั้นจริงอย่างเช่นมีรูปถ่ายสลากทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะสลากที่ถูกรางวัลย้ำนิดนึงคือหมายเลข สอง สาม สาม หก หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง สาม นะคะส่วนเลข Mega Number ค่ะคือเลขสิบนะคะอันนี้ไม่ได้มีการใบ้อะไรแต่อย่างใดนะคะอันนี้เป็นสลากที่เขาถูกรางวัลและเป็นสลากเจ้าปัญหาที่เกิดขึ้นเท่านั้นเองค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณนิติการครับ จะให้ย้อนตัวเลขที่ก็เกรงใจนะครับ เอาละครับ ไปเปิดฟังเอาย้อนหลังได้นะครับ ที่ VOA Thai ดอท คอม นะครับ แล้วก็ตามเราที่โซเชียลมีเดีย Twitter Facebook Instagram แล้วก็ YouTube นะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขและรวยกันสมปรารถนานะครับ วันนี้พวกเราสี่คนลากันไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ะ